สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ ยิป
ยิปซีโอสิริกร
ซีโอเซ กอ
ซึ่งเป็นรายการที่สุดฮิต ติดตลาด รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบเหมือนเดิม นะ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในรายการในรอบนี้แล้ว ใครที่จะลงนะหน้าทองเสริมดวงเสริมราศี ก็ติดต่อกันได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ แชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถาม นะ ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ เหมือนเดิมครับกดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น เมื่อสวัสดีแล้วก็พิมพ์ถามได้เลยครับเพียงแต่ต้องกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์
มึงอีกพอดี
อย่าลืมครับสโลแกนผม 9,999 แชร์ยึดทุกกลุ่มเอาไว้ นะยึดของทุกกลุ่มเอาไว้เดี๋ยวชื่ออะไรเข้ามาแล้ว
โอ้
อ้อม คือคุณถามผมถามแค่หนึ่งคำถามครับ ผมดู
ถามว่าอะไรอะถามว่าอะไร
ใหม่จะมาเมื่อไหร่และเป็นคนยังไงมันเป็นสองคำถามครับเอาคำถามเดียว
เราตอบด้วยไพ่ใบเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคำถามเดียวเท่านั้นนะถ้าคุณอยากถามสองคำถามนะอาจารย์จะให้คุณถามคำถามใหม่ว่า คำถามไหนที่คุณอยากรู้มากที่สุดหนึ่งข้อนะคะ
อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์คือตั้งคำถามใหม่ครับ ถามเอาคำถามเดียวครับคุณอยากรู้อะไรกันแน่เอาแค่ข้อเดียว เอาแค่ข้อเดียวครับเอาแบบที่เราแน่ใจข้อเดียวครับพิมพ์มาใหม่ครับนะคุณอ้อมนะ ช่วยพิมพ์ใหม่หน่อย อย่าลืม
คือถามว่าอะไรนะ อ้อมคนงานใหม่จะมาเมื่อไหร่แล้วเป็นคนยังไง
คือ
อ๋อก็เราก็ดูไงภายใน3 วันอยู่แล้วไงว่า
เราดูแค่ข้อเดียว
ภายใน3 วันนี้
จะมีคนงานไหม
จะมีคนงานมาไหมหรือว่าเป็นคนยังไง
ดูแค่นี้ คือเราดูแค่เนี้ย
เออใช่เป็นสองคำถาม
มันสองข้อเราถึงบอกให้ถามข้อเดียว
งั้นหนูถามว่าคนงานใหม่ที่จะมาเป็นคนยังไงคะ ยังไม่รู้เลยนะว่าจะมีหรือเปล่า
ยังไม่มีใครมาครับ
<laughs> ไม่มีใครมา เออ
ยังไม่มีใครมาเอาพูดตรงๆ
ให้มันตอบเองว่าผิดหวังอะไม่มีใครมานะคะ
ก็ยังไม่มีใครมานะ
เพิ่งบอกไปหยกๆเองว่ายังไม่ถามเลยว่าจะมีไหมแล้วเขาจะเป็นคนยังไงได้ยังไงอะ อืม
มันต้องมีตัวตนคนก่อนแล้วถึงจะบอกว่าเป็นคนยังไง มาลงมาดูส่วนตัวข้างหลังดีกว่าครับนะถ้าจะถามเยอะๆ
ถ้าอยากถามเยอะๆนะคะสนใจดูดวงอย่างละเอียด ถามไม่อั้นนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สนใจทักแชทมีค่าครูค่ะ
ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 061 992 2645 092 592 9261 ID Line โอสิริ15นะตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์หลอกเครื่องนี้หลอกเลยเนี่ยเครื่องนี้หลอกเจ้าของอ่ะ เอามาละ
โมแชร์แล้วค่ะพี่จ๊อบเขาจะเลิกกับเราจริงๆไหมไม่ดู เรื่องเลิกกันขาดไหมเลิกจริงไหมไม่ดูนะคะจะอยากจะเลิกไปเลิกกันเองไม่เกี่ยวกับเรานะคะ
ถ้าจะดูต้องดูว่า
คือจะดีไหมได้ อันนี้ถ้าเกิดว่าคบกันแล้วจะดีไหม จะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน ก็มาแล้วในรายการของเรา ท่านอาจารย์โอ ว่าไง
แชร์แล้วนนความรักความรักสั้นๆขอสถานะด้วยค่ะโสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้แอบเป็นผัวน้อยผัวเก็บเมียน้อยเมียเก็บหรือแอบคบกันหรือไม่เปิดความสัมพันธ์นะหรือไปไปมามาหรือแอบไปมาหรือหายไปเลยนะนะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้คือความสัมพันธ์ต้องบอกครับนะ ว่าไปมาหรือหายไปเลย หรืออยู่ด้วยกัน นะ กดแชร์ออกไปเซ เร็ว เร็ว
บางทีก็ไม่รู้ทำไมมีคนแต่แบบว่า อาจจะเป็นคนใหม่ๆที่แบบว่าเข้ามาแล้วไม่รู้กฎเราอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ถามแต่เรื่องที่ตอบไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ
คือกรุณาบอกสถานะ
แล้วไม่ใช่ว่าอาจารย์จะตอบไม่ได้แบบว่า เพราะอาจารย์ไม่มีความสามารถนะคือบางทีมันเป็น เขาเรียกอะไร
เอาโสดมาแล้ว
จรรยาบรรณของหมอดูอะค่ะนะ แชร์แล้วค่ะนนความรักโสด โสดความรักนนนะคะ
ได้ ก็อยู่เป็นโสดต่อไปครับ3 วันนี้ครับ
ใช่ไพ่วันนี้เป็นไพ่โสดนานแต่งงานช้าค่ะ
อย่าลืมครับ
ดูแค่3 วันนะ
นะ กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ดูเวลานะเวลาของเรามีไม่มาก นะไม่ใช่ว่าจะมีเวลาถาม
เหลืออีก3 นาที
ไม่ใช่ว่าเรามีเวลาเยอะแยะกระแปะ
ใครอยากดูสดส่วนตัวนะคะทักแชทมามีค่าครูนะคะไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะข้างหน้านี้ดูเรื่องทั่วไปนะคะไพ่ยิปซีการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาดูเพียงแค่3วันเท่านั้นนะคะครอบคลุมระยะเวลา3วันเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
ก็ เข้ามากันได้ครับสำหรับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ถามก็รีบเข้ามาถามซะนะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ตลอด
ใครอยากจะถามคำถามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม1ข้อค่ะ
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี จำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆแล้วก็เศียรครู ฤาษีนะคะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมครับตามนี้ครับ Facebook อาจารย์ท็อปนำเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะ
แตงโมที่ถามว่าพี่จ๊อบเขาจะเลิกกับเราจริงๆไหมเนี่ยถามมาใหม่นะคะเพราะคุณมีสิทธิ์ถามนะคะคุณแชร์แล้วคุณมีสิทธิ์ถามนะคะ
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถาม นะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเข้าสู่โหมด รายการองค์เทพเสริมดวงเสริมราศี
ค่ะจะถามคำถามดวงไม่ได้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าไปทำรายการนั้น
นะเพราะว่า จะเป็นเรื่องราวขององค์มหาเทพมหาเทวีเทวา ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
และอาจารย์ท็อปค่ะ
นะ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบนะ <laughs> ท่านอาจารย์โอ นะ เหรียญทำน้ำมนต์รักษาโควิดยังดำรงอยู่
โอ้โหเงาวับเลยเนี่ย
นะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ สำหรับผู้บูชาเหรียญกันโควิด โดยเหรียญทำน้ำมนต์นี้เป็นยันภาษารีบุตรตัดกรรมนะเป็นบารมีของพระพุทธเจ้านะเรียกว่ายันภาษารีบุตรตัดกรรมซึ่งเป็นยันที่ใช้ในการป้องกัน มีอานุภาพป้องกัน เอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีและอาวุธชีวภาพทุกประเภทและก็ ป้องกันโรคที่เกิดจากระบาดทั้งหลายเกิดจากเวรกรรมนะเอาแหละเวลาก็ได้หมดลงแล้วนะบัดนี้ผมก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ